ครับวันนี้ มาที่ สวนสาธารณะหนองตะเคียนนะครับ ก็เป็นพระอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระ พลเรือเอก พระบรมวงศ์เธอ องค์เจ้าภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเกียรติวงศักดิ์นะครับ นี่ก็เป็นตาของท่านนะครับ กริยาเจกริยาเถนังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ศาลของท่านนะ ตอนนี้ก็จะเป็นศาลนะครับเป็นสวนสาธารณะนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพระตำหนักของพระองค์ท่าน ใครจะมาบูชานะ นี่ครับก็เป็น อีกที่หนึ่งนะครับที่ เป็นศาลสมเด็จศาลพระองค์ท่านนะ ซึ่งมีเยอะมากนะครับเป็นที่เคารพสักการะ ของเหล่าทหารเรือและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็ ใครผ่านมาก็มาสักการะท่านได้นะครับ ก็เป็นสวนกรมหลวงชุมพรนะครับ กองทัพเรือดูแลอยู่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ พระตำหนักของท่าน ตอนเย็นๆก็สามารถที่จะมาวิ่ง รอบ นะครับหนองตะเคียนได้นะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น
มันมาหาไปฝนนั่น
อาหารปลาครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็น
มาแล้วเหรอ
นกพิราบ
เรียนมา
มาดูนะ
เรียน เรียนอยู่ฝั่งนี้เหรอ
จะมีปลาดุกปลาตะเพียน
เฮ้ยปลาอะไร
ก็ให้อาหารปลานะ รวมทั้งก็มีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ปรับน้ำเสียด้วย
มีใครเอาช้างวางไว้ตรงนั้นน่ะ ใครเอาช้างวางไว้ตรงนั้นน่ะ
วัด
แด่
I think it's working.
เราก็ เลยวางไว้ให้พระเหรอ
Don't worry. นั่นนะครับ ก็จะเป็นพวกปลาตะเพียนปลาดุก
เจมีหอยด้วยนะเหมือนของเราเลย
อือฮึ
มีหอยด้วยเฮ้ยปลาดุกปลาดุก ให้ปลาดุก
ให้ดูใกล้ๆนะไปฝนให้อาหารเลยลูก
ให้แล้วทำไมมันไม่กิน
นี่ไงลูก
ทุกอาหารเลย
ครับปลาเยอะครับปลาเยอะ
นั่นไง
ว่างก็มาให้อาหาร
อยู่ฝั่งนี้มาแล้ว ปลาเจียนปลาเจียน แล้วอะไรของนี้
ช่วงนี้สัตหีบก็
ทางนี้เลย
แหล่งท่องเที่ยวหลายๆแห่งก็ได้ปิดนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดแล้วครับ แต่ตรงหนองตะเคียนก็มีการตรวจสอบนะครับ เช็ค
อ้าปากเลยอ้าปากอ้าปาก
อุณหภูมิก่อน
โอ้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  ให้ว่าใครวางช้างไว้ตรงนั้นน่ะ ไม่มีหางใหญ่ด้วย นี่มันใหญ่มาก ทำไมหางมันใหญ่มาก แล้วยังจะป้อนหมดแล้วนี่ แม่ก็เอาไว้ให้หนูด้วย ให้เอาช้างไว้ตรงนั้น
ก็ ก็ว่างๆนะครับ ว่างๆก็
เนี่ย
มาสักการะเสด็จเตี่ยแล้วก็มาให้อาหารปลาได้นะครับ
อันนี้ของเสด็จเดียวเหรอ
ครับ
แถวนี้
สวนสาธารณะหนองตะเคียนนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ
เพราะว่า
ก็อยู่ในใจกลางของ
แถวนี้มีจระเข้ไหม
สัตหีบเลยนะครับ
ไม่มี เชี่ยน่ะ ที่พี่เชี่ยอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ?